สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ เอ่อบ้านของเราหรือที่เรียกนี้ก็คือนานั่นเอง รู้สึกเหนื่อยมากเลย แต่ทุกคนเรากำลังขุดกองทรายน่ะเพื่อหาหิน มารวบรวม แต่คือเราตกใจอย่างหนึ่ง ทุกคนรู้จักหินของโปเกมอนไหมที่ ที่แบบเป็นหินที่เอาไว้ให้ อีวิวัฒนาการอะ แบบหินสายฟ้าหินไฟ หรือแม้กระทั่งหินน้ำหินใบไม้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าทุกคนรู้จัก ในโลกจริงมันจะมีอยู่แล้วมันจะมีแล้ว ซึ่งมีหินหนึ่งที่ คล้ายๆหินใบไม้ในโปเกมอนมาก อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูอันนี้ไม่ได้โมนะ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเด้อไม่ใช่นี่ โทรศัพท์นี่ นี่ นี่เขียวปื้นมาจากไหน มันมาจากไหน แกมาจากไหนแกมาผิดโลกหรือเปล่าเพื่อน หินไฟหินใบไม้เอ้ย หินสายฟ้า เอามา ออกมาแต่หินน้ำไม่เจอหรอก และนี่คือหมาของเรา <laughs> น่ารักจังเลย อืมขอดูหน่อย อีอีอีฮ่าฮ่าฮ่าขอแปลกไม่ใช่ ใครรู้สึกยังไงคอมเมนต์คลิปนี้